สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณชาวดีนะคะ เลขที่107ค่ะ
ดิฉันนางสาวกุลสตรีนรินทร์นอกเลขที่109ค่ะ
ดิฉันมุทิตา สมบูรณ์เลขที่126ค่ะ
กลุ่มพวกเราขอนำเสนอเรื่องอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่เป็นอะไรอ่ะ
อ้าวลูกโทรศัพท์แม่เป็นอะไรไม่รู้ดูให้หน่อยสิ
โอ้ยเนี่ยมันพังแล้วแล้วรุ่นมันก็เก่าด้วย
แต่มันยังใช้ได้อยู่นะลูก
นี่ หนูซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่
แต่มันแพงมากนะลูก
มันไม่แพงหรอกหนูอยากให้แม่ใช้ของดีๆบ้าง
แต่อันนี้มันยังใช้ได้อยู่เลยนะ ถ้าลูกก็ซ่อมให้แม่อะอันนี้ลูกเก็บไว้ใช้เถอะ
หนูมีหลายเครื่องแล้วอันนี้ไม่อยากให้แม่ใช้
แต่แม่กดไม่เป็นนะ
โอ้ยเล่นๆไปก่อนเถอะเดี๋ยวหนูค่อยกลับมาสอนนะหนูขอไปทำงานก่อน
โอเคขับรถดีๆนะลูก
สวัสดีค่ะ
อุ๊ย อ้าวเงินหายไปไหนเนี่ย หาลูกสาวมาสิ ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลลูกสาว
จ๋า ว่าไงจ๊ะ
เงินในบัญชีแม่หายไปไหนหมดไม่รู้
เอ้าหายไปได้ยังไง
ไม่รู้มันมีข้อความอะไรเด้งขึ้นมาแล้วแม่เผลอกดเข้าไปดูอ่ะแล้วมันก็คือว่าเงินเหลือ 0.00 บาทอ่ะ
แต่หนูเพิ่งโอนตังไปให้แม่30,000นะหายหมดเลยเหรอ
ใช่ลูกมาดูให้แม่หน่อยสิ
ได้จ้าเดี๋ยวพักเที่ยงหนูรีบไปนะแม่ไม่ต้องร้องไห้นะแม่น่าจะโดนพวกคอลเซ็นเตอร์หลอกแล้วแหละ
แล้วทำไงอ่ะลูก
เดี๋ยวหนูไปดูให้นะจ๊ะไม่ต้องเป็นห่วง
โอเคขับรถดีๆนะคะ ทำไงดีลูก เดี๋ยวเราเงินไม่รู้สิตังค์หายหมดเลย
แม่หนูขอดูข้อความที่มันส่งมาหาแม่หน่อยนะ
ไหนอะข้อความอยู่ตรงไหนลูก เนี่ยแม่คิดว่ามันคือเว็บที่แบบกดเข้าดูได้อ่ะ
โหแม่อันเนี้ยมันเป็นข้อความของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะถ้ากดไปอ่ะแล้วตังค์เราจะหายหมดเลย แม่โดนหลอกแล้วแหละ
แม่ไม่รู้ว่าทำไงดี
ไม่ต้องเสียใจนะเดี๋ยวหนูพาไปแจ้งความที่โรงพัก
แล้วเงินจะได้กลับคืนมาไหมอ่ะ
ได้สิ
จนมาเห็ กับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีหม่องเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า
แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ 1. คอยระวังอยู่เสมอเมื่อใช้อีเมล 2. ตั้งรหัสผ่านที่ซับซ้อนและมีลักษณะเฉพาะ 3. ปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลไม่ให้ข้อมูลคนอื่น 4. ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยอยู่เสมอ 5. คอยสังเกตความผิดปกติอยู่เสมอ